AI Podcast. Worldwide.
พบกับข่าว AI รอบโลกธุรกิจ สวัสดีค่ะ พัดค่ะ
สวัสดีครับ ทันครับ
วันนี้เป็นเรื่องการลงทุนใน AI ค่ะ คือพัดไปเห็นตัวเลขคาดการณ์มา 10 ปีข้างหน้านะคะ ตลาด Generative AI เนี่ยอาจจะพุ่งไปถึง48 ล้านล้านบาท
โห ตัวเลขนี่มันแบบอื้อหือชวนอึ้งมากครับ ที่ผมรู้มาคือแค่ปี 2567 ปีเดียวนะ เงินวิ่งเข้าบริษัท AI นี่ทะลุ 3 ล้านล้านบาท หรือประมาณแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ คำถามคือหลายบริษัทพวกนี้เนี่ย เอาจริงๆบางทียังไม่มีกำไรเลยด้วยซ้ำทำไมนักลงทุนเขาถึงกล้าเทเงินให้ขนาดนี้ล่ะครับ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นที่เราจะมาขยี้กันวันนี้เลย คือวิธีการประเมินค่าการลงทุนในบริษัท AI เนี่ยมันคนละเรื่องกับโลกเก่าเลยนะคะ วันนี้เราเหมือนจะมาเปิดตำรานักลงทุนยุค AI กันเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นไปดูกันเลยว่านักลงทุน AI เขามองต่างกันยังไง อ้างอิงข้อมูลที่เราดูกันมาจาก S&P Global Market Intelligence แล้วก็ Bloomberg Intelligence นะครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องรู้จักVC กันก่อนนิดนึง Venture Capital เนี่ย พวกเขาคือกลุ่มกองทุนที่แบบใจถึงอะค่ะ ชอบลงทุนในสตาร์ทอัพเสี่ยงๆหน่อย แต่ก็หวังผลตอบแทนสูงปรี๊ด ทีนี้ไอ้ไม้บรรทัดเก่าๆ ที่เคยใช้วัดมูลค่าบริษัทน่ะ อาจจะต้องโยนทิ้งไปก่อนนะคะ
ใช่เลยครับ คือการดูจำนวนพนักงาน ยอดขาย หรือกำไรปัจจุบันเนี่ย มันแทบจะวัดมูลค่าบริษัท AI ยุคนี้ไม่ได้เลยจริง ๆ แซวๆกันก็คือบริษัท AI ที่มีคน 10 คน อาจจะแพงกว่าโรงงานที่มีคนเป็นพันๆคนก็ได้ มันคนละมาตรวัดกันเลยครับ
ต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะสิ่งที่วัดมันคนละอย่างกันเลย สถิติเขาบอกว่าแค่ช่วงปี 2563 ถึง 2567 เนี่ย พวกสตาร์ทอัพ AI ระดมทุนไปได้ประมาณ 131.5 พันล้านดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 4.8 ล้านล้านบาท โอ้โห เยอะมาก
แล้วเงินก้อนใหญ่นี่มันไหลไปไหน ข้อมูลชี้เป้าไปที่ 3 กลุ่มฮิตๆเลยครับ อันดับ 1 ก็คือ generative AI เองนี่แหละ อันดับ 2 คือพวกสุขภาพ เทคโนโลยีชีวภาพ ที่เอา AI มาช่วยเรื่องยา เรื่องการรักษา แล้วก็อันดับ 3 คือ FinTech หรือเทคโนโลยีการเงิน ที่ใช้ AI มาทำให้เรื่องเงินเงินทองทองมันง่ายขึ้นเร็วขึ้นครับ
งั้นเรามาเจาะลึกกฎการลงทุนข้อใหม่ของวงการ AI ที่เขาว่ากันว่ามันคุ้มตาแตกกันดีกว่าค่ะ <laughs> กฎข้อแรกเลยนะคะ เรื่องราวหรือ Story เนี่ยมันสำคัญกว่าจำนวนคนคำว่าเรื่องราวในที่นี้ไม่ใช่แค่นิทานนะคะ แต่มันคือวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้ง ปัญหาใหญ่ที่เขากำลังจะแก้ เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกที่เขามีอยู่ในมือ
อืม อืม ใช่ครับ
นักลงทุนยอมจ่ายแพง ๆ ให้เรื่องราวที่น่าเชื่อถือ เหมือนเราซื้อตั๋วหนังฟอร์มยักษ์ล่วงหน้า ทั้งที่ยังไม่ฉาย แต่เชื่อว่าปังแน่ อะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ถูกต้องครับ เรื่องราวนี่แหละคือตัวสะท้อนศักยภาพที่ซ่อนอยู่เลย แล้วก็กฎข้อ 2 เทคโนโลยีเฉพาะตัว นี่คือหัวใจหลัก นักลงทุนเขามองหาอะไรที่มันพิเศษจริง ๆ อย่างโมเดล AI ที่เป็นกรรมสิทธิ์ คิดเองทำเองลอกยากๆ หรืออัลกอริทึมที่ไม่เหมือนใคร การมีเทคโนโลยีเทพๆที่แตกต่างเนี่ย มันสำคัญกว่าการมีคนเยอะๆ ที่ทำของธรรมดาธรรมดานะครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องมีของดีจริง ๆ และกฎข้อสุดท้ายข้อ 3 เส้นทางสู่กำไรหรือ path to profitability สำคัญกว่ากำไรวันนี้ อันนี้แบบน่าสนใจมากคือรู้ทั้งรู้ว่าส่วนใหญ่ยังขาดทุนอยู่ แต่นักลงทุนเขาไม่ได้มองแค่ตัวเลขแดงๆวันนี้ เขาดูไปถึงแผนทำเงินในอนาคตที่จับต้องได้ ดูว่ามีแววทำได้จริงไหม
ครับครับ
มีแผนธุรกิจชัดเจนไหม มีลูกค้าเริ่มจ่ายเงินหรือยัง ตลาดใหญ่พอหรือเปล่า เหมือนเห็นแววซุปตาร์ในเด็กฝึกหัดอะค่ะ ยังไม่ดังแต่เชื่อว่าปั้นดีๆ นี่ทำเงินมหาศาลแน่
พอพูดถึงการลงทุนแบบนี้ มันก็มีตัวอย่างที่แบบโอ้โหทุ่มกันสุดตัวจริง ๆ นะครับ Microsoft นี่ให้ OpenAI ไปตั้ง 10,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ประมาณ 3.6 แสนล้านบาท Amazon ก็อัดฉีด Anthropic ไป 4,000 ล้านดอลลาร์ ราวๆ 1.4 แสนล้านบาท หรืออย่าง xAI ของ Elon Musk ก็ระดมทุนไป 6,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 2.1 แสนล้านบาท คือมันเป็นการเดิมพันกับอนาคตแบบสุดๆ ไปเลยครับ
ลองเอากฎใหม่มาส่องดูสิคะ นักลงทุนพวกนี้เขาเห็นเรื่องราวอะไร เขามีเทคโนโลยีเด็ดแค่ไหน แล้วเส้นทางสู่กำไรมันน่าเชื่อถือเบอร์ไหน ถึงกล้าเทเงินกันขนาดนี้ หรือว่าเขาเห็นอนาคตที่เรามองไม่เห็นกันแน่นะคะ
แต่ว่าก็มีสัญญาณเหมือนกันนะครับ ว่าลมอาจจะเริ่มเปลี่ยนทิศ คือมีการวิเคราะห์ว่าพอเข้าปี 2568 เนี่ย พวก VC อาจจะเริ่มใจเย็นลงหน่อย จากที่เคยทุ่มตามกระแสในปี 2567 ก็อาจจะหันมาดูพื้นฐานมากขึ้น ดูความยั่งยืน แผนทำกำไรที่มันชัดเจนจริง
อ๋อ เหมือนเปลี่ยนโหมด
ๆ ประมาณนั้นครับ เหมือนจากสายเปย์มาเป็นสายคิดเยอะขึ้นนิดนึง
แถมยังมีตัวแปรเรื่องกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์อีกนะคะ ที่ยังคาราคาซังกันอยู่เนี่ย ประเด็นที่ว่า AI เอาข้อมูลใครมา train ที่ยังฟ้องกันอยู่ อันนี้ก็ทำให้นักลงทุนต้องคิดหนักเรื่องความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ เหมือนจะสร้างตึกสูงอะแต่ไม่แน่ใจว่าที่ดินมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนั้นเลย
ใช่ครับ ความเสี่ยงตรงนี้ก็มีผล สรุปแล้วเนี่ยโมเดลการประเมินค่า AI ยุคใหม่ ถ้าให้จำง่ายๆนะครับ มันมี 3 ส่วนหลักๆ 1. คือความฮิตของอุตสาหกรรม แค่อยู่ในวงการ AI ก็ได้แต้มต่อไปแล้วเรื่องราคา 2. คือขนาดทีมกำลังคน อันนี้ก็ยังดูอยู่บ้าง บอกถึงความมั่นคง และ 3 ที่สำคัญที่สุด คือความเจ๋งเฉพาะตัว หรือเรื่องราวของบริษัทนี่แหละครับ ตัวตัดสินเลย มีอะไรเด็ด แก้ปัญหาอะไร
ใช่เลยค่ะ ต้องย้ำตรงนี้เลยว่านักลงทุนยุคนี้เขาให้ค่าเรื่องราวหรือความแตกต่างมากกว่าขนาดจริง ๆ บริษัทเล็กๆ แต่ story ดี มีของเจ๋งๆ อาจจะมีมูลค่าสูงกว่าที่คิดเยอะเลยก็ได้ค่ะ
ทีนี้คำถามชวนคิดทิ้งท้ายนะครับ ถ้าสมมติเราเป็นนักลงทุน VC การลงทุนที่ต้องใช้ความเชื่อ ใช้เรื่องราวมากกว่าตัวเลขกำไรตรงหน้าแบบนี้ มันจะน่าตื่นเต้นเหมือนได้ผจญภัย หรือว่ามันน่ากลัวเหมือนกำลังเล่นกับไฟกันแน่ครับ
ติดตามการพูดคุยเจาะลึกประเด็น AI แบบนี้ได้ใหม่ 7 โมงเช้าทุกวันที่ช่อง iPhenomenon นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AI. Podcast. Worldwide.